ศึกอิมิเนนแอร์จากสนามมวยเวทีลุมพินีครับโดยทนายต่อยสมบูรณ์นิรุตติเมธีครับค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มาดูทางด้านของก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับเจอกับเจ้าจ๋อดาบสงทางหลวงครับ พิกัดน้ำหนักที่ชกกันในก้านทองมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับเจ้าจ๋อมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับแม่ยกสามปล่อยตัวมาครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ อยู่ที่เจ้าจ๋อครับ ได้เปรียบ สิบสองหนึ่ง ครับ ก็โดนเตะเจาะยางนะครับ สะดุ้งกระเด็นกระดอนนะครับ ทำให้เรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่ไปไกลนะครับเจ้าจ๋อต่อ สิบสองหนึ่ง ครับ โอ้ยเตะเขาแต่ล้มเองนะครับทางด้านของเจ้าจ๋อ ลุยหนักเลยนะครับ อืม กรรมการแยกออกมาครับ เดินต่อครับเจ้าจ๋อเสียเปรียบช่วงหน่อยครับ แต่หัวใจนะล้านเปอร์เซ็นต์ครับต่อยลำตัวเจอศอกขวาของก้านทอง เดินต่อครับเจ้าจ๋อโยนเข่าขวามาครับ แล้วก็รวบครับ ก้านทองรวบเอวไว้ก่อน มีอัดฉีดให้ก้านทองนี่สามกำปั้นด้วยนะครับแทงเข่าซ้ายครับเจ้าจ๋อนี่ครับเล็ก ตัวเล็กหัวใจใหญ่ เสียบเข่าซ้ายครับเจอเข่าซ้ายของก้านทองครับ ตีเข่าขวาครับก้านทอง สู้ยิบตาละครับ กรรมการแยกออกมาเจ้าจ๋อยังเดินขู่เลยนะครับหมัดหนึ่งสองวืดวาดเจอเข่าซ้ายของเจ้าจ๋อครับก้านทองเสียบซ้ายโต้นี่รอจังหวะนี้ครับ ล้มลงไปครับเจ้าจ๋อ ล้มบ่อยๆไม่ดีครับมันจะลุกยาก ถึงตัวครับตีเข่า เสียบซ้ายโต้ครับก้านทองเจอเข่าซ้ายของเจ้าจ๋อครับ อุ้ยยัดไส้ยัดคืนครับก้านทอง เสียบ เสียบขวาครับเจ้าจ๋อเสียบราคาเจอขวาขวาของก้านทองครับนี่ก็สู้ยิบตาครับเจ้าจ๋อไปซ้ายครับก้านทองมาขวา เสียบซ้ายมาหมดยกที่สามครับแม่มันจริงๆครับ อืม เอาละครับ ได้เชียร์กันต่อครับหมดยกที่สามขึ้นยกสี่นะครับ เจ้าจ๋อนี่ ได้เปรียบแค่ สี่หนึ่ง เท่านั้นนะครับจาก สิบสองหนึ่ง ครับเพราะว่าก้านทองสู้ยิบตาครับ มีอัดฉีดเพิ่มนะครับเก่าใหม่รวมเป็น ห้าหมื่น บาทครับ ให้กับก้านทองทองเมืองหลังสวนเอาละครับเข่าสู้เข่า ไม่ล้มไม่ล้มแทงเข่าขวาครับเจ้าจ๋อก็โต้ กรรมการพงพันธ์แยกออกมาครับเจ้าจ๋อยังเดินชนไม่หยุดนะครับ ออกไปเรื่อยครับ ทั้งหมัดทั้งเข่า ก้านทองก็สู้ เสียบซ้ายเจ้าจ๋ออัดขวา ขวาไปครับก้านทองขวาอีกทีหนึ่ง พลิกมาตีเข่าขวาครับเจ้าจ๋อ ขวาอีกทีครับ ขวาไปครับขวาไปครับก้านทอง อยู่เหลี่ยมนอกครับ สับมือชกฮุกซ้ายโอ้โหเตะซ้ายเอียงครับ โอ้ออกอาวุธไม่หยุดนะครับเจ้าจ๋อครับขยันเดินด้วย ต้องบอกว่าชกทรงนี้ถูกตลาดเลยครับแข้งซ้าย แทงเข่าขวาครับเจ้าจ๋อ ตีขวาครับ ศึกอิมิเนนแอร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เก็บยอดได้ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะครับต่างชาติหกสิบเอ็ดคนครับ จะไปรอดอะไรล่ะครับโปรโมเตอร์ขาดทุนนะสิครับ แข้งขวาครับ ตีซ้ายครับ กรรมการแยกออกมา อ่ะก็ต้องสร้างกันไปแล้วครับมวยครับพยายามโยนเข่าขวาครับก้านทอง นี่ตีซ้ายตีขวา เจ้าจ๋อก็พยายามโต้ตลอดครับอัดด้วยเข่าขวาครับ โยนเข่าขวาครับก้านทอง เจ้าจ๋อเกี่ยวแล้วเจาะยางครับ อืม กระจับไม่เป็นไรครับยังอยู่ที่เดิมครับ แทงซ้ายราคาไว้ครับก้านทอง เจ้าจ๋อก็นี่ครับหมุนหาเหลี่ยมตีไปเรื่อยครับ ขยันครับขยันแล้วก็พยายามดีครับ หอบซี่โครงบานแล้วครับก้านทองครับเจ้าจ๋อเดินไม่หยุดแทงเข่าซ้ายดักไว้ เจ้าจ๋อตีก้านทองเสียบสู้เสียบมาเสียบคืนครับเอา ล้มก้นจำเบ้า อืมแกพอได้แล้วแกก็มาถอยครับก้านทอง อืมดูครับ ก็พยายามสู้แหละครับแต่ว่าแม่รูปมวยทรงมวยนี่มันอยู่ยังดูโคลงเคลงครับ เหมือนจะคารวะฮ่องเต้ตลอดเลยครับ ยังพยายามอยู่ครับเจ้าจ๋อขยับเดินก้านทองอื้อหือเจอแข้งซ้ายคืนด้วยขวาครับ อืมเจอเกี่ยว เดินแล้วครับก้านทองครับ หมดยกสี่ครับ สู้ดีมากครับ ก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับ นี่แฟนมวยบนล็อก ก็ต้องกระตุ้นกันหน่อยครับทีมงานของก้านทองทอเมืองหลังสวน ยกสุดท้ายนี่ต่อไกลไปแล้วนะครับเจ้าจ๋อได้เปรียบครับ แข้งขวาครับเอ้า <laughs> เตะสูงไม่หน่อยครับ เล็งก้านคอครับ หันไปมองทีมงานครับ แม่สถานการณ์จริงๆแล้วไม่น่าจะไปมองใครแล้วนะครับก้านทองครับต้องก้มหน้าก้มตาต่อยแล้วครับ ต่อยล่างสลับบนเด็กก็พยายามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับ ดูเหมือนจะ ไปไม่ลามาไม่ไหวนะครับแต่ว่าก็ยังทานทนอยู่ได้และก็พยายามโต้ทุกลูกครับ ระบบหายใจก็ไม่สู้ดีแล้วนะครับตอนนี้เหนื่อยไปหมดแล้ว พยายามฟันศอกโอ้แข้งซ้ายเต็มพุงครับ รวบไว้ เนี่ยครับยังเดินครับก้านทองครับ แข้งซ้ายครับ โอ้ โอ้สองแข้งไปแล้วครับโอ้เนี่ยครับ มีหัวใจจะเอาอะไรไปสู้ครับ อืมเพราะว่าแรงมันหมดไปแล้วครับโอ้น่าเห็นใจมากครับก้านทอง สู้จนสุดคาเวทีอะครับ ขอให้น้องมีอนาคตที่ดีครับน้องน้องสู้เหลือเกินครับก้านทองทอเมืองหลังสวนครับ เจ้าจ๋อแม้ว่าจะเล็กกว่าแต่ว่าหัวใจนี่ร้ายกาจมากครับเนี่ยครับ แข้งนี้เจ็บแล้วนะครับ เดินเข้ามาอีกเอาอีกครับ แล้วก็แม่จะบอกเพื่อนให้พอแต่ว่ากรรมการยุติแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เจ้าจ๋อดาบสงทางหลวงนะครับเทเลกน็อกเอาท์ก้านทองทอเมืองหลังสวนชนิดที่ว่าต้องปรบมือให้กับทั้งสองฝ่ายทั้งผู้แพ้และก็ผู้ชนะครับ
พี่เลี้ยงแม่งเหี้ย